สวัสดีครับ นี่คือยาน Star Wars Millennium Falcon ในหนังเรื่อง Star Wars ตอนนี้ก็เป็นเวลา <laughs> ที่ห้า ครึ่งโดยประมาณวันเสาร์ น้องม้าคนต่อกำลังนอนหลับอยู่ หลังจากเตรียมไปเรียนพิเศษ <laughs> พ่อก็แอบมาถ่ายอยู่ อันนี้ก็ มีลูกอีกคนหนึ่งตื่นแล้วน้องชาร์ปก็ตื่นแล้ว น้องชาร์ปก็บอกว่าอย่าไปยุ่งของน้องมาร์ค <laughs> เดี๋ยวน้องมาร์คเขาว่าเอา เขาบอกว่าเขาห้ามยกไปยกมาเดี๋ยวของเขาพัง
จับไม่ได้เดี๋ยวพัง
<laughs> เมื่อวานเขาต่อเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแต่ไม่ได้ถ่าย
น้องมาร์ค
เพิ่งมาถ่ายวันนี้ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าข้างในเป็นยังไง
เดี๋ยวน้องมาร์คเขาโวยวายไม่รู้ด้วย
อันนี้ก็มือผมเองอ่ะ ลองเปิดดูสิ
พ่อ
ค่อยๆเปิด เปิดผิดมันพังอ่ะ
ไอ้ตรงนี้แกะไม่ได้
เขาแงะทีละอัน ตอนนี้คนต่อหลับอยู่ คนต่อเขาห่วงมากผลงานของเขา อ่ะ อีกคนที่ช่วยเปิดคือลูกชายอีกคนหนึ่งกำลังเปิด เปิดไปปากก็บอกว่า เอ่อ น้องมาร์คห่วงของเขา ก็เป็นธรรมดาเราต่อยากต่อต้องหลายวันกว่าจะเสร็จ เดี๋ยวลองดู
จะไม่เห็นคนสักคน
อืม
มีคน
แหมเสียดายไม่มี Sound Effect Star Wars เคย ทำไปแล้วแต่ว่า Sound Effect มันเป็นเสียงมีลิขสิทธิ์เลยเอาออก
นี่คน
นี่ก็มาว่ากันต่อ
คน
ทีนี้เราเอ่อลูกชายคนบอกว่า เอ้ย <laughs> มันไม่มีคนเขาก็เลยเอาคนมาใส่ <laughs> เดี๋ยวน้องมาร์คตื่นนอนมาเห็นคนอยู่ข้างใน รับรองว่า <laughs> สงสัยจะโวยวายใครมายุ่งของเขา <laughs> ไอ้ข้างหน้าไอ้ที่เป็นกระบอกกระบอกซ้ายมือน่าจะเป็นไอ้ ไอ้ที่เขาว่ายิง ฐานยิงปืนของยานน่ะ ยานลำนี้เหมือนเป็นเรียกว่ายานเก้าชีวิตก็ได้ เพราะในหนังอะแม้จะพังแม้จะโดนยิงร่วงอะไรก็ตามสุดท้ายแล้วเนี่ย
พ่อดูอีกคลิป
ก็กลับมาได้ทุกรอบ
นี่หายพัง
เพราะว่าเป็นยานของพระเอกไง ยังไงก็ต้อง
นี่มันหายพัง
ก็ต้องรอด ยังไงก็ไม่ร่วง ยังไงก็รอด สุดท้ายก็ อ้อมีกับ ใช่แล้ว กัปตันโซโลเป็นคนขับกับไอ้อะไรนะ ไอ้ที่เป็น
พ่อ
คล้ายๆลิงยักษ์อะ จำชื่อไม่ได้ละ
ก็น้องหมา
นี่ให้ดูมุมข้าง
ยังต่อ
ที่น้องมาร์ค ถ้าน้องมาร์คตื่นมาเห็นน้องน้องชาร์ปกำลังเล่นอย่างเงี้ยนะ น้องมาร์คโวยวายนะ เขาไม่อยากให้ยุ่งของเขา เป็นธรรมดา แต่เราเลโก้ซื้อมาเขาก็ให้เล่นด้วยกันนะนะ แต่โดยมากมักจะหวง
ตา
นี่โอเคก็
ตัวเองตัวเองตัวเอง
สมใจอยากต่อ
ตัว